สวัสดีครับ ผมปกป้องดรัมนะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนนะครับ trick นี้ครับในการตีกลองยังไงให้สำเนียงดีนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ hi-hat นะครับ เป็นอ่าเรียกได้ว่าเราตีบ่อยมากๆเลยนะครับ คราวนี้การจะตีเป็น pattern หรือจังหวะที่ดีเนี่ยนะครับ การตีให้เกิดสำเนียงก็เป็นสิ่งสำคัญต่อการตีในทุกๆ แนว หรือว่าทุกๆ เพลงของเราเหมือนกัน คราวนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ มาโฟกัสที่เรื่อง hi-hat เลย ผมกำหนดให้นะครับโน้ตทั้งหมดเนี่ยเป็นเขบ็ตสองชั้นนะครับหรือ sixteen note นะครับ ปกติเวลาเราเล่น pattern ที่ตีเขบ็ตสองชั้นที่ hi-hat เนี่ยส่วนใหญ่อะเราจะตีใช่ไหมครับอ่ะคราวนี้แต่ละแนวอาจจะต้องการความแข็งแรงไม่เหมือนกัน แต่คราวนี้ถ้าเราต้องการเกิดสำเนียงที่ดีหรือการสร้างสำเนียงขึ้นมา มันเกิดจากการสร้างให้โน้ตดังบ้าง เบาบ้าง เบานี่คือเบาเท่ากัน ดังนี่คือดังเท่ากันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมลองนะครับ เข้าไปสองชั้นหนึ่งห้องมีโน้ตทั้งหมด สิบหก ตัวนะครับ คราวนี้ผมจะให้เน้นเฉพาะแบบจังหวะตกก่อนนะอ่าตัวดำนั่นเองก็คือ one two three four นั่นแหละ เรามาลองดูนะว่ามันเป็นยังไงโอเคไหมครับ คราวนี้พอมันได้จังหวะตกหรือจังหวะเน้นที่ชัดแล้วนะครับ คราวนี้ย้ายมือขวาจังหวะสองกับจังหวะที่สี่นะครับมาไว้ที่ snare นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคไหมครับ คราวนี้เท้าขวานะครับให้เหยียบที่จังหวะที่หนึ่งกับจังหวะที่สามนะครับอ่ะเรามาลองอันแรกกันก่อนจังหวะตกผ่านไปแล้ว ต่อไปนะครับ อีอ่าเข้าไปสองชั้นก็คือนับ one e and a two e and a three e and a four e and a ใช่ไหมครับ สิบหก ตัว เน้นตัวแรกกันไปแล้ว one two three four กันไปแล้ว คราวนี้เน้น e ของทุกจังหวะครับ e ของจังหวะที่หนึ่ง e ของจังหวะที่สอง e ของจังหวะที่สาม แล้วก็ e ของจังหวะที่สี่นะครับมือขวายังคงเล่น snare ที่สองกับสี่เหมือนเดิมนะครับ มือขวานะ โอเค เริ่มเลยต่อไป and นะครับ ขั้นตอนเหมือนกันนะครับ ตามมาเลย อ่ะ ต่อไป คราวนี้นะครับ พอซ้อมทุกตัวเน้นคล่องหมดแล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องให้ห้องแรกเน้นเฉพาะจังหวะตกอย่างเดียว เราอาจจะสี่ accent นี้เราอาจจะ ผสมกันก็ได้ จังหวะแรกอาจจะ accent อีกอย่างเดียว จังหวะที่สองเปลี่ยนเป็น and ไม่ซ้ำกันเลยก็ได้นะครับ หรือจะต้องการซ้ำคราวนี้อยู่แล้วแต่ที่ทุกคนชอบอ่าโอเค ชอบเสียงยังไงก็ซ้อมแบบนั้น อ่าโอเค เมื่อใช้คล่องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตีให้ดูนะครับว่ามันสามารถทำให้เกิดเขาเรียกว่า สร้างใหม่ๆนะครับอ่ะลองดู เห็นไหมครับ มันก็คือการเน้นพวกเมื่อกี้ทั้งนั้นเลย แต่คราวนี้ อยู่ที่การซ้อมแล้วว่า แต่ละคนเนี่ยสามารถจะ นำความเร็วที่ซ้อมมากที่สุดของตัวเองเนี่ยไปใช้ได้จริงๆหรือเปล่าอ่า บางทีการเอาไปใช้ไม่ได้เนี่ย ก็คือการซ้อมไม่ถึงนั่นเอง ไม่ใช่ว่าซ้อมไปแล้วมันจะไม่ได้ใช้นะครับ ซ้อมให้ถึงนะครับ การเน้นเมื่อสักครู่เนี่ย ต้องการให้แบบหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นแค่ไปสองชั้น หรือหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้น คราวนี้เมื่อเราเอามาใช้ในความเร็วที่แบบน้อยกว่านั้น สมมุติว่าเราซ้อมมาหนึ่งร้อยห้าสิบแต่เราไปเจอความเร็วที่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบแน่นอนครับมันคล่องกว่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับพยายามซ้อมให้ความเร็วเหนือกว่าที่เราจะต้องใช้จริง ยังไงฝากด้วยนะครับ ถ้ามีประโยชน์คลิปหน้า มีทริคอะไรที่สามารถที่จะทำให้เราตีกลองได้พัฒนาขึ้นนะครับ เจอกัน ครั้งหน้าสวัสดีครับ